ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามา ชมที่2ไร่นะคะตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ปักหมุดห่างจากตัวเมืองนครนายก7กิโลนะคะ ปักหมุดที่วัดป่าพลังจิตก็ได้ค่ะ เลยมาอีกนึงก็จะถึงแล้ว ผ่านหน้าที่ดินก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ทางสาธารณะฟ้างประมาณ6เมตรรถสวนกันได้นะคะ อยู่ตีนด้านซ้ายจะอยู่ตีนเขาสลักหินเลย ก็จะมีถนนขั้นกลางนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะ เพราะว่าจะมีร่องอยู่ตีนเขานิดนึง โอเค แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ เป็นทางสาธารณะนะคะ เป็นถนนด้านข้างเหมือนกัน ยกเป็นทางสาธารณะแล้ว ลาดหินคุก กว้าง 5 เมตรนะคะ มีเสา ไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ มีน้ำประปาเป็นน้ำประปา หมู่บ้านนะคะ เจาะเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ รอบๆยังเป็นที่นาโล่งๆอยู่นะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ด้านหลังนะคะหนึ่งหลังแล้วก็อีกถัดออกมาก็จะเป็นรั้วคาร์บอยนะคะ วันนี้เราก็มาดู ความ ภาพมุมกว้างของแปลงก่อนนะคะ โอเค เราปลูกต้น ความกว้างนะคะ ความกว้างของแปลง2ไร่นี้ก็กว้างอยู่ประมาณ62เมตร ไม่มีแปลงไหนจะกว้างขนาดนี้อีกแล้วนะคะ62เมตร ลึกเข้าไปก็ประมาณ62เมตรเหมือนกันนะคะ ด้าน แต่มันจะมีเว้าเข้ามาเป็นรูปตัว L นิดนึงนะคะ อันนี้บรรยากาศเดินเรื่อยๆ ด้าน หันหน้าเข้าแปลงด้าน หันหน้าเข้าแปลงด้านซ้ายจะติดคลองนะคะ ติดคลองสลักหินเป็นคลองเล็กๆนะคะ จะมีน้ำเฉพาะหน้าน้ำนะคะ โอเค อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ จะปลูกต้นไม้มีพยุงลงไว้นะคะ มีต้นปาล์มต้นลงไว้นะคะ แล้วก็จะมีต้นมะม่วงต้นใหญ่อันนี้ ด้านหลังก็จะเป็นลงต้นไผ่นะคะ ด้านข้างติดถนนสาธารณะอีกฝั่งหนึ่งก็ จะเป็นลงต้นมะม่วงให้นะคะ เริ่มโตแล้ว ได้ผลผลิตแล้วนะคะ ต้นเล็กๆนี้ได้ลูกมะม่วงต้นใหญ่แล้วนะคะ โอเค ก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่อีกลูกอีกต้นหนึ่ง อันนี้เจ้าของที่แถมทำแท้งน้ำนะคะไว้ให้ แท้งน้ำไว้ใส่ไว้เก็บน้ำตอนหน้าแล้งหรือว่าไม่งั้นก็เอามารดน้ำต้นไม้ได้เปิดน้ำประปา ทิ้งไว้ แล้วก็สามารถ เข้าแท้งน้ำนะคะสามลูกนี้ นี่เจ้าของแถมให้ค่ะ สามารถใช้ได้เลย เป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ โอเค พื้นที่ทั้งหมด 2 ไร่พอดีนะคะ มันแบ่งออกเป็น3โฉนดนะคะ หรือว่าจะซื้อ ออกเป็น แปลงละ3งานก็ได้ มี3งานอยู่2แปลง แล้วก็2งานอยู่1แปลงนะคะ ต้องมาคุยราคา อันนี้ออกมาเป็นโฉนดครุฑแดงหมดแล้วนะคะ ถ้าจะซื้อยก2ไร่ก็ได้ โอเค ก็จะเห็นวิวเขาไกลๆนะคะ ก็ยังเป็นบรรยากาศทุ่งนาอยู่ โอเค วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สนใจติดต่อนะคะ คุณหน่อยนะคะ 0816228492 หรือ 086-329-0292 ได้เลยนะคะ เราจะมี พาชมในพื้นที่อะค่ะ เนี่ยมีเพื่อนบ้านอยู่ด้านหลังนะคะ ไม่แออัดค่ะ เพราะมีเครื่องบ้านหนึ่งหลังกับกำลังจะมาสร้างที่ทำรั้วคาวบอยนี่อีกหนึ่งหลัง ด้านหลังก็จะมีแค่เพื่อนบ้าน2หลังเท่านั้นเอง ขอบคุณค่ะ